สวัสดีครับ วันนี้ผมพาคุณมารู้จักกับกระบะ Nissan Navara Black Edition นะครับ ก็คือรุ่นพิเศษที่ถูกตกแต่งขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ทำไมเป็นสีแดง ไม่แปลกครับ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นพิเศษที่เขาเรียกว่า Black Edition ก็จะใช้คำว่า Black Edition ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับ นี่ครับ เห็นไหมกระจังหน้าสีดำไล่มานะครับ จนถึงโป่งสีดำแล้วก็ล้อนะขอบดำแต่ถ้ามองกันไปตามอันนี้ก็จะเห็นด้วยเนี่ยเนี่ยครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ ตัวจับสีดำทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงสติ๊กเกอร์นะฮะติดให้มันดูขึ้นเพิ่มความเร้าใจนะครับ โป่งนี้ก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับนี่ครับ แล้วก็คำว่า Black Edition ไล่มาจนถึงด้านท้ายเลยครับ ถ้าเรามาดูด้านท้ายอะครับ เข้ามาใกล้ๆกันหน่อยนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่ารุ่นนี้ก็มีนี่ฮะมีกล้องกล้องมองหลังด้วยเพื่อให้คุณได้ถอยหลังเข้าได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นอ่ะนะครับ ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่ารถคันนี้เหมือนกับรถยกสูงขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อให้การขับขี่นั้นอาจจะสมบุกสมบันมากขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้เราจะไปลองกันว่า Nissan Navara Black Edition คันนี้ มีอะไรน่าสนใจ แม้จะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะทำให้อะไรให้ผู้ขับขี่ได้มีความสนุกสนาน และเร้าใจมากขึ้นไปครับ ไปด้วยกันกับเราค่ะครับครับครับ ไป ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องโดยสารของ Nissan Navara Black Edition นะครับ เราจะเห็นว่าภายในนั้นก็อาจจะเหมือนรุ่นทั่วไปนะครับ ก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่เพียบพร้อมอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปมากมายนะครับพวงมาลัยอยู่ในเหมาะสมรูปร่างครับใช้ได้ใช้งานได้มีการมีแกนบอกให้เราช่วยให้จดจำตำแหน่งได้ อยู่ในเป็นพวงมาลัยที่แม่นยำแล้วก็ใช้งานสะดวกครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถที่จะกดเลือกเพลง กดฟังกดเพิ่มเสียงเพิ่มอะไรต่างๆได้รวมถึงเรียกดูข้อมูลต่างๆได้นะครับ นอกจากนี้นะครับเบาะก็นะสไตล์ของ Black Edition ก็อาจจะแตกต่างกันเบาะกระบะทั่วไปนะ ในส่วนของห้องโดยสารนั้นถือว่าเงียบทีเดียวครับ เป็นรถที่เก็บเสียงได้ดีมาก เราแทบจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลย นอกจากเสียงของภายในที่เราต้องการเสียงเพลง แล้วก็เสียงเครื่องยนต์เล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนอื่นถือว่าเก็บเสียงได้ดีนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เรียกว่า Nissan Navara ทำงานในส่วนนี้ได้ดี ตอนนั้นอุปกรณ์ต่างๆก็เรียกว่าเหมาะสมกับความเป็น Black Edition นะครับ ส่วนเรื่องของการขับขี่นั้น เครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านั้น ตอบสนองได้ทันใจครับโดยเฉพาะเรื่องของอัตราเร่งนะครับ เรียกว่า ตอบสนองแบบทันใจดิ เติมเติมพลังกันได้อย่างง่ายดาย การเร่งแซงนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายดาย คุณสามารถขึ้นไปอยู่คันหน้าได้อย่าง ปลอดภัยและ รวดเร็วนะครับ นอกจากนี้ เรื่องของช่วงล่างนั้นอาจจะตามสไตล์รถกระบะครับก็มีการ โยนบ้างแต่ Navara Black Edition นั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีทีเดียวครับไม่กระด้าง ก็ไม่ทำให้คุณแบบ จุกเสียดอะไรมากนะครับก็ถือว่า ยังมีกระด้างบ้างแต่ไม่มากมายก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ เหมือนรถ เอส ยู วี คันหนึ่งนะครับ เรียกว่าการทำมาครั้งนี้ก็ เป็นอะไรที่ คนที่ชื่นชอบอะไรที่พิเศษพิเศษก็น่าจะถูกใจ แต่เพียงแต่ว่า ความพิเศษนี้อาจจะต้องเติมเงินเข้าไปอีกนิดนึง เพื่อให้ได้ความพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมกับทั่วไป นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่า คนที่เป็นแฟนนิสสันก็ไม่น่าจะพลาด แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเองครับว่า Nissan Navara Black Edition ถูกใจคุณมากน้อยแค่ไหนนะครับ คุณเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินใจเองครับ ก็เอาไปเป็นข้อมูลตัดสินใจนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ